เหมียวเหมียว เหมียวเหมียว
ที่แผนกสุขภาพและความงามงานนี้สวยแน่ถูกสุดถูกชัวร์ตัวจริงถึง 16 เมษายนนี้ที่บิ๊กซีและบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้า ลองท้องหน่อยไหมสนิเกอร์ซี่ถั่วเน้นๆเคลือบคาราเมลกับช็อกโกแลตเต็มคำถึงเวลาลองท้องถึงเวลา
เห็นชัดแล้วยัง ชัดแล้ว <laughs> ชัดเจน ให้ตัวเล็กตัวใหญ่ ดูกันเอาเอง <laughs> ชัดเจนค่ะ อ้าวไอ้ยักษ์กับไอ้อะไรนี่ แมวเหมียว <laughs> ยักษ์กับแมวเหมียว แมวเหมียวกับยักษ์ แมวเหมียวกับยักษ์เหรอ แมวเหมียวกับยักษ์เหรอ ไอ้ยักษ์หันหน้ามาหน่อยดิ
Pond's Flawless White สูตร Gel Active พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองใน 7 วันกับขนาดซองใหม่วันนี้
ได้อย่างเปิดนะ
จบยัง
พอแล้วอีก
พอแล้ว อ่ะ มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อยจิ มองกล้องหน่อยจิ นั่นน่ะ เนี่ยมองกล้องหน่อย เออบ๊ายบาย บ๊ายบาย